โค้งแห่งนี้มีคนตายจากอุบัติเหตุทุกวันนะครับ
รถมันก็ตกลงไปตายไฟก็ลุกท่วมคนมีรอดบ้างแต่ส่วนมากจะตาย
ดังนั้นที่เขาบอกว่าตายกันทุกวันโค้งร้อยศพเรื่องจริง
ใช่
นี่คือศาลที่ถูกสร้างขึ้นมานะเพื่อให้กับผู้เสียชีวิตพลังงานเหล่านี้เนี่ยก็ไม่แปลกครับที่จะออกไปเพ่นพ่าน
ดาราท่านหนึ่งเขาไม่เชื่อถือเขาก็ไม่บีบแต่พอขากลับมาก็มีเสือเสือดำมานะเสือดำตัวใหญ่กระโดดขึ้นหน้ารถเขา
หลายๆคนเคยบอกเล่าเนี่ย คนแถวนี้เขาบอกกันว่าจะเห็นดวงวิญญาณเห็นคนเดินตัดหน้าถนนอันนี้จริงไหมยาย
จริงจะมีเสือดำคู่หนึ่ง แล้วก็หมาดำจะมีวิญญาณผู้ชายแก่ บางทีก็เป็นผู้หญิงท่านก็บอกให้มาทางทิศตะวันออกให้มาช่วยสร้างที่นี่ขึ้นท่านบังคับ ถ้าไม่มาก็ตาย
เออ